คึกคะนอง ขนาดโดนตบเรียกสติแล้วยังคึกต่อ ผมก็พูดถึงคลิปที่เรานำเสนอไปเมื่อวาน
ค่ะ
ที่ได้จากเพจสายไหมต้องรอด ท่านผู้ชม นี่ขนาดโดนตบมารอบหนึ่งสติยังไม่มานะ เหตุการณ์นี้ตำรวจโรงพักสายไหมท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกอำนาจกาหลงสอบปากคำ2คนได้ตัวมาแล้วน้องไบรท์
อายุ16คนหนึ่ง17คนหนึ่งค่ะ
ในโชค16ในฟลุก17มีทั้งโชคทั้งฟลุก2วัยรุ่น ใช้ปืนยิงริมถนนถ่ายคลิปลงโซเชียล ไปจับกุมตัวได้ที่บ้านพักในชุมชนดวงมณีย่านสายไหมเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย สอบปากคำ1 ชั่วโมงตอบเหมือนกันเป๊ะกับที่ชัยปราการเลย
ทำไปเพราะคึกคะนองค่ะ ขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วทำยังไง
เขาบอกเขาดัดแปลงสิ่งเทียมที่ลักษณะคล้ายอาวุธปืนค่ะดัดแปลงมาจากท่อเหล็กเอาไม้เนี่ยมาทำเป็นด้ามจับแล้วก็ใช้ประทัดหรือว่าลูกบอลเนี่ยใส่เข้าไปพร้อมกับจุดซึ่งลักษณะการก่อเหตุเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอันนี้เจ้าหน้าที่บอกนะคะมันอาจจะคล้ายกับอาวุธที่เอามาใช้ในการชุมนุมทางการเมือง อุปกรณ์ที่เอามาประดิษฐ์เนี่ยสองคนอ้างว่าสั่งซื้อมาจากโซเชียลมีเดียทั้งหมด ถามว่าทำทำไมนอกจากคึกคะนองเขาบอกเขาอยากทำคอนเทนต์เอาคอนเทนต์ไปลงในโซเชียลมีเดียเพราะคิดว่ามันเท่ คือเลียนแบบจากสื่อโซเชียล ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่นและผิดกฎหมาย
ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องไบรท์
ทั้งคู่เนี่ยไปก่อเหตุใกล้ๆกับบ้านของชาวบ้านแถวนั้น
คือไปถ่ายคอนเทนต์ใกล้กับบ้านชาวบ้าน
แล้วก็ไปก่อเหตุอย่างเงี้ยปรากฏโดนชาวบ้านตบค่ะ
ชาวบ้านตบ
ตบเขาก็เลยย้ายมาก่อเหตุริมถนนกันแทน
แต่สุดท้ายก็มีคนแอบถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งคอนเทนต์ยังไม่ทันออกน้องไบรท์
อันนี้ก็โดนทัวร์ลงไปแล้วนะคะ
ประเด็นที่ผู้ต้องหาสูบกัญชาหรือเปล่าเบื้องต้นเป็นยังไง
ทั้งคู่รับว่าสูบจริงค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าเอามาจากไหนเจ้าหน้าที่ก็จะไปสอบปากคำว่ารับมาจากใครเพราะว่าผู้ต้องหาอายุยังไม่ถึง18ยังไงก็ผิดนะคะ
เรายิงจริงป่ะน้อง แล้วทำไมเราถึงก่อเหตุยิงเพราะอะไรอ่ะ
เราปืนมาจากไหนอะคะ เราทำเองป่ะคะ
เราเป็นคนยิงหรือเปล่า
ยิงทำไมคะ ยิงทำไมอ่ะมันคึกคะนองหรือว่าอะไร ตรงข้ามเป็นใครอ่ะ
นั่น ไอ้ทำคอนเทนต์อันตรายจริงๆท่านผู้ชม
เออ
คงไม่ต้องบอกนะตอนนี้มักจะไปออกกันที่ไหนอย่างไร
ค่ะ
ไม่ ส่วนไอ้คลิปที่ตัวเองถ่ายไว้เป็นยังไงมันเท่ขนาดไหนทั้งคู่บอกเอาลบไปแล้ว
ใช่
หลังจากปรากฏเรื่องนี้รีบลบเลยน้องไบรท์
ค่ะ บอกกลัวตำรวจจับเลยลบคลิปไปแล้ว